ศิลปินนะคะ Catch up แป๊บหนึ่งนะคะ and they will come back to the stage. This time they will catch up to makeup and come back soon. How are you doing? เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ ยังไงอะเสียงหมดไปแล้วเหรอ เสียงหมดแล้วเหรอ สอบถามนะคะ ท่านผู้ใหญ่ของเราก่อนก็แล้วกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ชมศิลปินของเรา น่ารักมากเนาะ นี่ในมุมมองนะคะ มุมมองของสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษนะ ค่ะใช้ไมค์ได้ เราขออนุญาตส่งไมค์ให้กับ ผู้ใหญ่ของเราสักหนึ่งไมค์ได้ไหมคะ โอเค สัมภาษณ์กันนิดนึงสัมภาษณ์กันนิดนึง สำหรับผู้หญิงแบบเราๆอะค่ะ พอดูแบบผู้ชายหน้าใสๆแล้วแบบยิ่งแบบมีความสามารถขนาดนี้ เราก็จะใจกามากๆเลย
แต่เมื่อกี้ที่พิเศษกว่านั้นอีกนะพอต้าห์อู๋เขาลงมาปุ๊บแบบ
ค่ะ
คุณพี่ผู้หญิงเรียกมาหน้ามากเลย โอ้ยต้าห์อู๋เดินหาใคร เดินหน้าอะไร
อุ้ยก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
พี่ก็จะตรงเลย ยังยืนอยู่กับเขาก็ร้องไห้ โอ้แฟนคลับก็น่ารักกันทุกคนเลยนะคะ
น่ารักเนาะเห็นไหม
คุณพี่เขามาจากกรุงเทพนะคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็มีตัวแทนมาจากแบบประเทศจีนด้วยนะคะ นี่เป็นสาวโปรตุเกสค่ะด้านนู้น Alright, the Portuguese girl over there. Yes.
ก็ขออนุญาตพูดแทนนายกนิดนึง
ค่ะค่ะ
ข้างหน้าก็คือต้องขอบคุณทรงมากนะคะที่ได้จัด อีเวนต์แบบนี้แล้วก็สำคัญก็ขอขอบคุณ กับศูนย์การค้าก็ถือว่าพาคนเนี่ยมาเที่ยวพัทยาแล้วก็ถ้ามาที่นี่ก็ไม่อยู่หลายวันนะอยู่เป็นเดือนได้ก็ดีนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณเลย
ค่ะ นี่สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะคะ นี่ เป็นผู้ทรงรู้ของเมืองพัทยาของเรานะคะ ก็ได้ขอบคุณทางศูนย์การค้านี่แหละที่จัดอีเวนต์สุดยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งค่ะ เราเชื่อนะคะว่าอีเวนต์นี้เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถค่ะ ช่วยในเรื่องของการท่องเที่ยวของเมืองพัทยาของเราได้นะคะ อย่างแน่นอนเลยนะท่านก็ได้แบบกล่าวขอบคุณทางศูนย์การค้าค่ะ ยังไงคะยังไงคะแฟนคลับเดี๋ยวสักครู่นะคะ ต้าห์อู๋และออฟโรดจะขึ้นมาพูดคุยกับทุกคนนะคะอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวรอ touch up ก่อนเนาะเดี๋ยวขึ้นมาก็ช่วยกันแบบส่งเสียงแบบเชียร์ดังๆเลยนะ น้องๆบอกว่าพี่ไม่ต้องบอกหรอกเดี๋ยวหนูเนี่ยจะกรี๊ดให้สุดเสียงเลย เพราะว่านะคะก็จะได้สัมภาษณ์การพูดคุยกันอัปเดตผลงานกันด้านบนเวทีตรงนี้นะคะ And alright, the expert of Pattaya City say thank you to Central Pattaya to be a hosting of this event, and we believe that this event can be the one event that can urge the tourism in Pattaya City นะคะก็นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในวันนี้ค่ะ ความรักนะคะของแฟนๆที่ส่งมาให้ ภาพนะคะลงภาพไหนใครแบบแชร์ภาพแบบเรียลไทม์ไปแล้ว มีไหมมีไหมมีใครแบบแชร์ภาพแบบเรียลไทม์ไปแล้ว อันนี้ไลฟ์ใช่ไหมคะ ของคุณพี่ไลฟ์หรือว่าเป็นวิดีโอคะไลฟ์ใช่ไหมคะ คุณพี่ไลฟ์ก็สามารถติดแฮชแท็กได้เนาะช่วยกันนะคะ ติดแฮชแท็กเลยหรือว่าหลังจากนี้นะคะ ภาพที่แชร์ออกไปวิดีโอนะคะที่ทำคอนเทนต์แชร์ออกไป ช่วยกันผลักดันให้ติดเทรนด์เลยค่ะนะคะแฮชแท็กเลยกับ The Great Chinese New Year 2025 ค่ะ #อู Road The Great Chinese New Year 2025 และ #ต้าอู๋ออฟโรดนะคะ อย่างที่บอกไปว่ายุคนี้เนี่ยเป็นยุคของโซเชียลมีเดียนะคะ ซึ่งแฮชแท็กนะคะแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยเก็บความทรงจำของเราในวันนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือการที่เราเนี่ยจะช่วยได้ประชาสัมพันธ์ค่ะ ว่าทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาของเรานะคะ ได้จัดอีเวนต์ดีๆ อีเวนต์สุดอลังการแบบนี้มาให้ทุกๆคนค่ะ ภายใน The Great Chinese New Year 2025 นั่นเองนะคะ And alright, the photo that was taken or the video that were recorded in this event. Please join hands together to post on the social media platform as Facebook, Instagram, TikTok, or any platform is depend on you. And join hands together to put hashtag 3 hashtag of the Great Chinese New Year 2025 Who wrote the Great Chinese New Year 2025 and hashtag DAOU Offroad to keep your memorable moment in this moment of the day and also to publicize this event to the online platform and show the world that at Central Pattaya, we have the very nice event for everyone, and thank you very much for your all kindly cooperation นะคะขอบพระคุณมากๆเลย
เสื้อแห้งเลยอ่ะ ตอนนี้ผมเปียกแล้ว
ช่วยกันทำการประชาสัมพันธ์ออกไปค่ะต้องบอกนะคะว่าศูนย์การค้าของเราเป็นศูนย์การค้าที่มีครบค่ะทุกๆด้านเลย
หมายถึงว่าตัวเปียกครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบรนด์ช้อปปิ้งชั้นนำนะคะ หรือว่าจะเป็นร้านอาหารอร่อยๆมากมายและ item นะคะสุดพิเศษที่คุณจะได้มาช็อปกันได้ มาได้ทุกวันค่ะที่ Central Pattaya ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากกิจกรรมวันนี้นะคะ เราก็ยังจัดกิจกรรมค่ะ จนยาวไปถึงวันที่ 31 มกราคมนะคะสำหรับอีเวนต์นี้กับ The Great Chinese New Year 2025 ก็สามารถที่จะแบบเชิญชวนนะคะเพื่อนๆนะเชิญชวนครอบครัวค่ะ มาเยี่ยมชมงานนี้ได้ อย่างเช่นนะคะ นี่เลยบนศีรษะของดิฉันค่ะ ก็จะเป็นการออกแบบเนาะครั้งแรกเลยค่ะ กับโคมไฟอัตลักษณ์ของเมืองพัทยาค่ะ ซึ่งมีความผสมผสานมงคลนะคะของปีงู ปีนี้เนี่ยเป็นปีงูทองนะคะ ก็เมืองพัทยาของเราเป็นเมืองแห่งขุนเขา แล้วก็มีสายน้ำด้วยนะคะ จึงมีการออกแบบโคมไฟอัตลักษณ์นี้ขึ้นมา เพื่อแสดงถึงความเป็นเมืองพัทยานั่นเองค่ะ ก็สามารถที่จะเก็บภาพกันได้เนาะจะแบบสวยจากด้านล่างนะคะ หรือว่าจากชั้นสองลงมาก็ได้ ยังไงคะชั้นสองสบายดีไหมคะ สบายดีสบายดี ฝั่งนี้ล่ะคะ นี่โบกไม้โบกมือกันได้ ตอนนี้นะคะศิลปินของเราไปแล้ว ส่งเสียงดังๆกันเลย
จากแห้งเมื่อกี้เนี่ยเรามองไปมองมาเหมือนตู้เสื้อผ้าอาบน้ำเหมือนกันครับ
ไม่น่าเชื่อคือเราสามารถพกมาได้เลยระหว่างจะเป็นยาสระผมสบู่แล้วก็ผงซักฟอก
ใช่
เสร็จได้เลยตรงนี้
ที่เหมือนผมแล้วพี่หน่วยแบบ
ซึ่งจริงๆอ่ะหาซื้อที่นี่ก็ได้นะ
โอ้โห น่ารักจนวินาทีสุดท้ายเลยนะคะต้าอู แล้วค่ะสำหรับนะคะอีเวนต์สุดยิ่งใหญ่แบบนี้ค่ะแน่นอนว่าก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทางศูนย์การค้า Central Pattaya ค่ะ และนอกเหนือไปจากนั้นนะคะ ขอขอบพระคุณทุกทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับชาวไทย หรือว่าจะเป็น inter fan ค่ะ ที่ได้เข้ามาร่วมสร้างปรากฏการณ์สุดยิ่งใหญ่นี้ให้เกิดขึ้นค่ะสำหรับเมืองพัทยาของเรากับทางศูนย์การค้า Central Pattaya ค่ะ And also this big event, I would like to say thank you very much to Central Pattaya Department Store and also thank you to the OffRoad fans to taking part in international.